สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคลิป random นะคะ ในหัวข้อนะคะ สายตาผู้คนที่มองคุณในตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ เรามาเช็คพลังงานตัวตนของคุณก่อน ซึ่งวีจับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วีใช้เป็นไพ่ออราเคิลในการเช็คพลังงานของคุณนะคะ เอ่ออันดับแรกเลยนะคะ ถ้าพลังงานตรงไปฟังกันต่อ แต่ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณเนาะ เป็นพลังงานรวมนะคะ พลังงานแรกของคุณนะคะ คุณ เอ่อเป็นคนที่สามารถนะคะ แยกแยะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ อาจจะไม่ ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ ก็ถ้าเป็นทางกายภาพ คุณจะเป็นคนที่สามารถทำงานได้หลายด้าน คุณจะมองเอ่อออกแล้วก็อ่านเกมผู้คนออกค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ทำให้คุณเป็นคนที่น่าสนใจมากๆในกลุ่มของ เอ่อ คนที่ร่วมงานด้วยกันนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ถ้าด้านจิตวิญญาณ คุณเป็นคนที่สามารถแยก เรื่องของจิตวิญญาณได้ว่าใครยังไม่เติบโตใครโตประมาณไหนนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะวางตัวเองได้ถูกต้องนะคะ คุณจะไม่ยัดตัวเองเข้าไปในชีวิตผู้คน คุณจะเป็นคนที่ให้ผู้คนค่อยๆเติบโตได้ในทีละก้าว วิรู้สึกว่าคุณอะ เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณและร่างกายรวมไปถึงจิตใจด้วยนะคะ เพราะว่าคุณได้ท่องมาทั้งหลายรูปแบบนะคะ ทุกรูปแบบแล้วนะคะ คุณได้ไป ในด้านของความมืดก็ได้ไปมาทุก จิตใจทุกที่แล้วนะคะ สำหรับตัวของคุณเองแล้วถ้าด้านสว่างหรือด้านธรรมชาติหรือด้านโลกอะค่ะ คุณก็ได้ไปเชยชมมาหมดแล้วนะคะ คุณเลยจะเป็นคนที่มีเอ่อ passion มากๆนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะ อธิบายหรือว่า เอ่อให้คำแนะนำผู้คนได้นะคะ เป็นคนที่มีศักยภาพมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ มีความหวังมีแสงอยู่ในตัวเอง คุณเป็นคนที่รักตนเองมากๆเลยนะคะ ใน energy ตอนนี้นะคะ คุณคุณคุณหวงแหนตัวเองมากๆ เพราะว่ามันเปราะบางมาก คุณไม่ได้หวงแหน เพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่ง แต่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันเปราะบางมากเหลือเกิน มันทำให้คุณนะคะ กลับมาดูแลตัวเองนะคะ มากขึ้น เพราะคุณไม่รู้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง และคุณก็ได้นำพาตัวเองนะคะ ไปทำในสิ่งต่างๆ ที่คุณเคยคิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดหรือเสียหาย แต่คุณก็มาค้นพบในทางกายภาพ ในในทางจิตวิญญาณว่า คุณนำตัวเองไปอยู่ในที่ปลอดไม่ปลอดภัยมาเนิ่นนานเท่าไหร่ คุณใช้ชีวิตแบบโลดโผน แบบที่คุณนะคะทำตามผู้คนบนโลกหรือตามวัตถุนิยมหรือว่าอารมณ์นิยมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณไปอยู่มานะคะ แล้วก็ energy ของคุณนะคะ วิรู้สึกว่าคุณกำลังที่จะ ก้าวกระโดดในเรื่องของการเติบโต ในด้านของกายภาพและจิตวิญญาณนะคะ รวมไปถึงจิตใจรู้สึกว่าคุณกำลัง abundant ในการเติบโตด้าน ชีวิตมากๆเลยนะคะ คุณกำลังหันกลับมารักตัวเอง คุณกำลัง พลิกพลิกฟื้นตัวเองค่ะแล้วคุณ คุณกำลัง ถูก ถูกผนึกแล้วก็ถูกเอ่อ ให้เป็นเดอะสตาร์ค่ะหรือว่าเป็นเป็นดาวค้างฟ้าอะไรประมาณนี้เลยเออคุณกำลังอยู่ใน energy ของคนที่พร้อมแล้วคุณพร้อมด้วยนะคะพร้อมในที่นี้มันไม่ได้หมายความว่า คุณอยากจะนู่นนี่นั่นอยากจะโด่งดังอยากจะมีชื่อเสียงไม่แต่คุณถูกฝึกมาและคุณรู้ว่ายิ่งสูงเท่าไหร่นะคะก็ก็บ่ยันเพราะว่าคุณมีเกราะป้องกันแล้วค่ะคุณสามารถป้องกันทางการเงินการงานของตัวเองได้รวมไปถึงป้องกันทางจิตใจและจิตวิญญาณได้ด้วยนะคะเป็นคนที่เติบโตมากจริงๆนะคะคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะอัพตัวเองตลอดคุณพัฒนาตนตลอดแล้วก็เรียนรู้นะคะหลักศาสตร์ที่เอ่อ เขาเรียกว่าสูงขั้นสูงไปตลอดนะคะแล้วก็คุณนะคะอยู่ในเวอร์ชันที่พร้อมที่จะถ่ายทอดนะคะแล้วก็ได้แบ่งปันนะคะเพราะว่าเหมือนคุณจะเข้าใจระบบต่างๆแล้วไม่ใช่แบบคุณพร้อมเพราะว่าคุณแบบเอ้ยอยากจะพูดเลยแต่คุณแบบมั่นใจในองค์ความรู้ของคุณที่มีอยู่พอประมาณแล้วนะคะว่ามันก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนต่อไปได้หรือช่วยเหลือตัวเองนะคะและผู้คนรอบข้างได้นะคะคุณเป็นคน ฝันใหญ่นะฝันใหญ่แต่คุณสามารถที่จะ รู้ว่ากว่าจะได้ฝันใหญ่นั้นมันต้องทำการกระทำที่เล็กน้อยนี่แหละนะคะและคุณนะคะมาถูกทางแล้วเพราะฉะนั้นนะคะวีขอใช้ไพ่ยี่สิบสี่นะคะเป็นการเช็คว่าคุณนะคะ เอ่อสายตาผู้คนที่มองคุณในตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรนะคะวีขอ เปิดเก้าใบพร้อมไพ่ใต้สำรับนะคะในการอ่านนะคะวันนี้ก็ <coughs> ชิวๆนะคะทุกคนเป็นวันเสาร์เนาะก็เลยมานั่งทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนนะคะ รู้สึกว่า เอออยากทำละ <laughs> โอเคค่ะใบแรกนะคะ โอ้ห้าเหรียญนะคะเป็นห้าเหรียญที่ ผู้คนรับรู้แล้วนะคะว่าเงินซื้อคุณไม่ได้ ผู้คนเห็น เห็นคุณในเวอร์ชันนั้นเลย ผู้คนรู้แล้วว่าคุณอะเงินซื้อไม่ได้นะคะคุณหวงแหนชีวิตเขารู้ว่าคุณเป็นคนอบอุ่นนะคะแล้วก็คุณคือ คนที่เอ่อ ไม่ได้ให้เงินนำหน้าค่ะอ๋อนะนะคะแล้วก็ The Empress ว้าว Energy หุยผู้คนมองคุณดีมากๆเลยนะ วีไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรมาแต่แต่จริงๆอะถ้าวัดจากพลังงานข้างในอะต่อให้มันมี energy ที่คนมองคุณไม่ดีคุณไม่ฟังนะคุณจะฟังแต่คนที่เนี่ยคุณคุณโฟกัสแต่คนที่เขา รู้สึกดีกับคุณนะคะแล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นเด็ก ผู้คนนะคะรู้สึกว่าคุณเป็นเด็กที่ อยากให้ก็แค่ยื่นให้อยากรับก็แค่ขอคุณเป็นคนที่เอ่อวางตัวได้แบบ ได้แบบเอ่อ มีมีสง่าราศีมากๆแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่นะคะรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ เด็กๆนะคะจะชอบคุณมากๆเลยตอนนี้รู้สึกว่า energy ของคุณนะคะเป็นที่น่าสนใจของผู้คนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเปิดให้ครบ อ่าสามไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune เอ้ย ไม่ใช่สิ เป็นไพ่พิเศษฝั่งผู้หญิง อ่าสิบถ้วยนะคะ โอ้แปดเหรียญนะคะ Strength โอ้โอ หกดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็น แปดถ้วยนะคะ วีต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าในสายตาผู้คนนะคะ เขามองคุณเป็นอย่างไรนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความทุกข์เยอะนะ คุณ คุณแบก ปัญหาภาระต่างๆมาเยอะมาก และก็คุณ ยัง move on คุณยังสวย คือ คือคนอึ้งในตัวคุณมากๆตรงที่ เฮ้ย ทำไมคุณเจอเรื่องเลวร้ายมามากมาย แต่ตัวของคุณตอนเนี้ย เขามองมาอีกทีอ่ะ คุณมาไกลแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตารูปร่างด้วยนะคะ รวมไปถึงทัศนคติและการวางตัวของคุณนะคะ คุณถูก transform ขึ้นนะคะ คุณเขาเคยคิดว่าคุณ คุณน่าจะ คุณน่าจะแบบ อ่ะ หลายคนอาจจะล้มลง หลายคนอาจจะมีปัญหาหรือว่าคนสายตาผู้คนเขาคิดว่าคุณน่ะ พัฒนาตัวเร็วมาก เขาเคยคิดว่ามันน่าจะนานกว่านี้ แต่คุณกลับเป็นคนที่แบบมอง มองอีกทีนึงคือคุณโตขึ้นและโตขึ้นแล้ว เฮ้ย มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณทุกวัน คุณเป็นคนที่ หันมาเมื่อไหร่คุณไม่ใช่คุณคนเดิมตลอด อย่างเช่นแบบคุณจะมีองค์ความรู้ที่มากขึ้น คุณจะมีหน้าตาที่สวยขึ้น คุณจะมีรูปร่างที่ดีขึ้น แต่ทุกสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นการทำที่ปกติ และเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีวินัยนะคะ คุณเป็นแบบอย่างผู้คนในรูปแบบของ เอ่อ เดวิด เป็นในรูปแบบของเฟมินีนอย่างดีเลยนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะเป็นคนที่ดูสุภาพอ่อนโยน แล้วผู้คนอ่ะเขาอยากจะสุภาพอ่อนโยนแบบคุณต่อ เพราะว่ามันเป็นการสุภาพอ่อนโยนที่ไม่ได้อ่อนเกินไป ไม่ได้ดูแบบ ไม่ได้ดูปลอม ไม่ได้ดูเฟกอะค่ะ คุณเป็นคนที่สเตนด้วย ควบคุมตัวเองเก่ง รักครอบครัว รักตนเองนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ถ้าได้มีครอบครัวเขารู้ว่าจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ หรือเอ่อมีคนมาจับจ้องคุณด้วยนะนะคะ ว่าคุณน่ะเหมาะที่จะเป็นแม่ของลูก เหมาะที่จะเป็นพ่อของลูกนะคะ เหมาะที่จะเป็นลูกที่เขาอยากจะอุปการะหรือนะคะ ญาติพี่น้องที่เขาอยากจะรู้จักนะคะ ไว้ในหนึ่งชีวิตที่เขาได้มาเจอคุณนะคะ โห วีบอกเลยว่า energy ของคุณน่ะ มัน มันพิสูจน์ด้วย ด้วยความที่คุณพิสูจน์ตัวเองจากการสูญเสียการเงิน สูญเสีย เอ่อ ในสิ่งในด้านที่คุณเคยไปผิดพลาดมาเนาะ เพราะฉะนั้นคุณเหมือนเปลี่ยนพลิกกระดานตัวเองอะค่ะ เปลี่ยนการเงิน เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิต เพราะคุณเข้าใจที่แปลว่าเข้าใจจริงๆ มันทำให้คุณนะคะ ก้าวขาออกมาจากจุดเดิมที่คุณเคยล้มแล้วล้มเล่านะคะ ลุกขึ้นมายังก็เป็นเหมือนเดิม แต่รอบนี้คุณลุกขึ้นมาด้วยความเข้าใจ เพราะปกติคุณลุกขึ้นมาคุณจะแข็งกระด้างหรืออะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้คุณเข้าใจว่า อ๋อ ความรักนะคะ มันต้องควบคู่ไปกับการกระทำ ควบคู่ไปกับจิตใจนะคะ มันถึงจะส่งผลไปถึงคนรอบๆ รู้สึกว่าคุณพร้อมแล้วค่ะ สายตาของผู้คนรอบๆ มองว่าคุณคือเพชรเม็ดงาม มองว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะปฏิความสัมพันธ์ด้วย แล้ววีเชื่อเลยว่าคุณกำลังดึงดูดผู้คนนะคะ ที่รักในตัวคุณจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ ครบถ้วนแล้วสำหรับคลิป random ในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็วีฝากนะคะสำหรับการเอ่อให้คำปรึกษาผ่านไพ่ยี่สิบสี่นะคะ สิบห้า นาที สองร้อยยี่สิบห้า บาท สามสิบ นาที ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท และ หนึ่ง ชั่วโมงหรือ หกสิบ นาทีนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สามารถมาลงคิวดูได้นะคะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้ว ขอให้เป็น วันเสาร์จะเหงาได้ไงนะคะ ทุกคนเอ่อจงมีสันติสุขนะคะ เพราะว่าสันติสุขจะทำให้เรามีกำลัง แต่ความโศกเศร้าจะทำให้เราหมดกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีสันติสุขเถิดนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ